รวดเร็ว ชัดเจน รอบด้าน เข้าถึงทุกพื้นที่ กับเรา CK News
เราไปกันที่จังหวัดตราดชาวบ้านร้องทหารเรือช่วยปราบปรามเรือคาดหอยแครงหลังทำผิดกฎหมายประมงพื้นบ้านที่บ้านท่าโสม ชาวบ้านจากบ้านท่าโสม บ้านสลักตำบลท่าโสมอำเภอเขาสมิงจังหวัดตราดเดือดร้อน จากการถูกเรือประมงขนาดเล็กนำคาดสำหรับคาดหอยแครงมาทำการคาดหอยในเขตห่วงห้ามบริเวณปากแม่น้ำเวรุ ช่วงบ้านท่าโสม บ้านสลักจำนวนกว่า 10 ลำ ซึ่งเป็นการคาดหอยแครงที่ผิดกฎหมาย หลังสำนักงานประมงจังหวัดตราด และกรมประมงสั่งห้ามใช้เครื่องจักรมาใช้ในการคาดหอยทั้งหอยแครงและหอยลาย และยังมีการประชุมทำประชาคมไปหลายครั้ง เกี่ยวกับปัญหานี้ แต่ในเรื่องดังกล่าวยังมีผู้ฝ่าฝืนนำเรือมาคาดหอยทำการคาดหอยแครงในบริเวณปากน้ำเวรุ ช่วงบ้านสลักบ้านท่าโสมตำบลท่าโสมอำเภอเขาสมิงจังหวัดตราด ดังกล่าว ในเรื่องดังกล่าวชาวบ้านได้แจ้งไปยังสำนักงานประมงอำเภอเขาสมิงแล้ว แม้สำนักงานประมงอำเภอเขาสมิงจะส่งเจ้าหน้าที่ออกติดตามป้องกัน แต่ก็ไม่สามารถแก้ไขปัญหาได้ ยังคงมีเรือคาดหอยจากตำบลบางชันอำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรีตำบลแหลมงอบอำเภอแหลมงอบจังหวัดตราด และจากตำบลแสนตุงอำเภอเขาสมิงจังหวัดตราดนำเรือคาดหอย มาทำการคาดหอยทุกวันชาวบ้านจึงได้ออกขอความช่วยเหลือจากฐานส่งกำลังบำรุงทหารเรือจังหวัดตราด เพื่อนำเรือลาดตระเวนขนาดเล็ก พร้อมกำลังพลแล่นเรือ ตรวจสอบเพื่อป้องกันและการติดตามเรือประมงที่คาดหอยในบริเวณปากน้ำเวรุ ไปจนถึงสะพานบ้านท่าจอดตำบลแสนตุงอำเภอเขาสมิง จากการตรวจสอบดังกล่าวพบเรือคาดหอย พบแต่เรือประมงพื้นบ้านที่ทำการลอยอวนจับปลาและงมหอยแครงในน้ำด้วยมือเปล่าเท่านั้น เนื่องจากวันนี้เรือคาดหอยมีมาคาดหอยเพียงสองลำเท่านั้น และคาดหอยเสร็จนำเรือกลับไปจอดที่สะพานบ้านท่าจอดแล้ว ชาวบ้านเล่าให้ฟังว่าปัญหาเรือคาดหอยปากแม่น้ำเวรุมีมานานกว่า 10 ปี แล้วจนเกิดความขัดแย้งรุนแรงระหว่างกลุ่มเรือคาดหอยกับกลุ่มชาวบ้าน ถึงขนาดต้องพกปืนไปทำการคาดหอยด้วย เพื่อป้องกันเจ้าหน้าที่และชาวบ้านที่มาขัดขวางการคาดหอย ชาวบ้านบอกว่าทางการทางราชการไม่เคยแก้ปัญหานี้ได้ วันนี้จึงได้ขอความช่วยเหลือจากฐานส่งกำลังบำรุงทหารเรือจังหวัดตราดดังกล่าว ชาวบ้านบอกอีกว่าแต่ละคนจะใช้วิธีนำเรือจอดและลงน้ำงมหอยด้วยมือเปล่า
หอยแครงนี่เราไป
มีรายได้วันละประมาณ 700 ถึง
หาจากตรงไหนยังไงครับ
หาจาก
1,000 บาท
คลองท่า
แต่ช่วงนี้หอยแครงราคาแพงกิโลกรัมละ
มาคลองท่าโสม มัน
180 ถึง 250 บาท
อยู่ในเลนหรือยังไงครับ
อยู่ในเลน
เรือคาดหอยจึงนำ
เราวิธีหาเราทำไง
คาดหอยมาคาดหอยแครง
เราใช้มือ ในน้ำค่ะ
และการใช้เรือคาด
เอาลูบไปเหรอ
ลูบๆ
จะทำให้หอยแครงตัวเล็กตัวน้อยถูกคาดไปด้วย
เรา ทำไมจะรู้ว่าเป็นหอย
มีปริมาณ
มันจะอยู่ติดถุงมือเราจะใส่ถุง
การคาดหอย ได้ลำละหลายร้อยกิโลชาวบ้านเห็นว่า
อ๋อใส่ถุงมือ แล้วก็ไป
นอกจากจะผิดกฎหมายแล้วยังทำการทำลายทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
งมหาเอา เออ วันนี้ได้มากสุดเท่าไหร่ครับ
อีกทั้งเป็นการตัดวงจร
วันนี้ได้8 โลค่ะ
วันนี้8 กิโล
หอยแครงด้วย
ค่ะ
จึงแจ้งให้ขอความช่วยเหลือจากฐานส่งเรือ
วันที่มากที่สุดเลย
มากที่สุดอยู่12
บำรุง ทหารเรือ
10 กว่าโล
ออกมาช่วยเหลือในครั้งนี้
ขาย โดยเฉลี่ยกิโลเท่าไหร่
ถ้าแถวบ้านเราจะขายส่งก็โลละ170 180
170 80
ค่ะ
โอ้วันก็ได้หลายกิโล
ได้หลายกิโลอยู่ค่ะ
เออยังอยู่เยอะไหมครับ
ก็พอมีค่ะ
เออคนหากันเยอะไหมครับ
เยอะค่ะถ้าเราคนงมนะคะหลายคนอยู่ค่ะ
เออ เหรอ
ค่ะ
เป็นสิบไหมฮะ
เป็นค่ะก็เนี่ยชาวบ้านเนี่ยค่ะไปงมกันหากันเอง
เหรอ เหรอ ส่วนใหญ่จะไปออกมาหาตอนไหนยังไงครับ
ค่ะหัวน้ำค่ะหัวน้ำบางทีตอนเช้าก็ออกแล้วค่ะ
อ๋อคือเช้านี่
แล้วแต่น้ำไปถอยไปเรื่อยๆค่ะ
เหรอ ตอนน้ำขึ้นหรือน้ำลง
ตอนน้ำลงค่ะ
อ๋อถ้าไปหาตอนน้ำลงเนาะ
ค่ะ
เออที่โดยรายได้เฉลี่ย
ก็วันพันกว่าบาท
วันพันกว่าบาท ทราบว่าตอนนี้ก็เริ่มลดน้อยลงแล้ว
ค่ะ
ปัญหาอะไรฮะ